โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับก่อนอื่นฝากพักยก77ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2:45 เกาโชเซราอิตาลีครับเจนัวอันดับ 14 จะเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสรองจ่าฝูงครับเจนัวมี 15 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 8 นะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้มอนซ่ามา 0-1 ครับอัลเบโต กิลาดิโนกุนซือนะครับยังไม่มีเควินสตอตมันมิดฟิลด์ตัวเก่งที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บคนนี้เดอร์วินเทอร์คุมเกมรับนะครับแดนกลางมิลานบาเดลแนวรุกก็จูเนียร์มาเซียสครับอัลเบิร์ตกุดมุนสั้นกองหน้ามาเตโอเรเตกุยนะครับโดยมีจอร์จบูตกัสก็เป็นตัวสอดแทรกครับในขณะที่ยูเวนตุส 36 แต้มจากการชนะ 11 เสมอ 3 แพ้แค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะแชมป์เก่านาโปลีมา 1-0 ครับแม็กซ์อาเลกีจริงๆมีตัวเจ็บบ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่แกนหลักครับดูแล้วจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับประตูเป็นเชสนี่ครับเกมรับเนี่ยเบรเมอร์กับกัตตี้โดยเฉพาะกัตตี้เนี่ยโอ้ยิงประตูต่อเนื่องเลยครับเป็นกองหลังแต่ยิงประตูได้นะครับแดนกลางจัดเต็มครับอาเดียงราบิโอนมาริโอโลคาเตลลี่เวสตันแมคเคนนี่นะครับแล้วก็คู่กองหน้าเฟเดริโกเคียซ่ากับดูซานวาลาโฮวิชนะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนปรากฏว่าบ้านใครบ้านมันเจนัวชนะ 2-1 ยูเว่ก็เปิดบ้านชนะ 2-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมยูเวนตุสบุกมาเป็นต่อแน่ครับคือเจนัวเนี่ยก็เป็นทีมทรงคล้ายๆหนีตกชั้นอยู่แล้วนะครับแพ้ 2 จาก 3 เกมหลังสุดส่วนยูเว่เนี่ยตามหลังอินเตอร์มิลาน 2 แต้มแข่งก่อนนะครับถ้าคืนนี้บุกชนะจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อนอีกแล้วนะครับดูแล้วเนี่ยยูเว่เล่นได้ดีทั้งเหย้าและเยือนนะครับศักยภาพตัวผู้เล่นเจนัวไม่น่าต้านอยู่ครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านนะครับยูเว่น่าจะหาทางเจาะและเอาประตูชัยได้ครับวัดใจยูเวนตุสนะครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูขึ้นจ่าฝูงครับให้เชียร์ม้าลายยูเวนตุสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย